ทุกคนทานข้าวเที่ยงนี่จ้า จานใหญ่ๆ อร่อย หิวมาก จัดหนัก อร่อย คำใหญ่ๆ อร่อย วันนี้แกงไก่กับผัดเนี่ย หน่อไม้กับเครื่องใน อร่อย
กินข้าวเหนียว
ทานข้าวพร้อมกัน
มันเป็นไม้ได้ไหม
ต้องกินทีต้องคำโตๆนะ คำเล็กๆอ่ะ ไม่ใช่ หิว วันนี้เสียงครูผู้หญิง อ่ะ บางอย่างไม่กินต้องเขี่ยออกนะ โดยเฉพาะอันเนี้ยต้องเขี่ยออก ไม่เอา ไม่กิน ผัดเครื่องในแบบเครื่องในจริงๆวันเนี้ย
ไข่มา
อร่อย เดี๋ยวเซฮายขอตัวกินก่อนเด้อทุกคน ต้องรีบกลับมา หิว เท่านี้ เราจะเจอกัน